มามีบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเห่ามัวซั่ว ทำไมไม่ฟัง ฮะ ถ้ามามีดุมามีตี อย่าโกรธมามีนะ ฮะ หนูเห่าหนูทำตัวไม่น่ารักเลยอ่ะจีเซล พอมามีดุก็มาทำสายตาเศร้าๆใส่อย่างเงี้ย มันใช่เหรอหึหนูทำตัวไม่น่ารักเลยนะมามีจะไม่ให้กินขนมแล้วนะหืมไม่ให้ไปเที่ยวด้วย เอาไหมอย่างนั้นนะต่อไปจะทำอีกเปล่าหืมต่อไปจะเห่ามั่วซั่วอีกเปล่า บอกมา เอาไงหืมดูทำหน้าเข้าอืมสำนึกผิดปะเนี่ยฮะสำนึกผิดไหม?